สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Aksorn on Learn ค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับครูแพรวอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทยของชั้นป .6 ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่เรื่องของการอ่านคำในภาษาไทยนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วนะคะเรานะคะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรไปคะจำได้ไหมเอ่ย คำอะไรนะที่จะต้องมีตัวอักษรที่ไม่ออกเสียงด้วยค่ะ คำที่มีตัวการันนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะต้องมาทบทวนกันสักเล็กน้อยนะคะ ก่อนที่จะไปเรื่องใหม่เนาะ เรามาดูกันก่อนค่ะ ตัวการันคืออะไรจำได้ไหมคะ ตัวการันนะคะก็คือตัวการัน อันที่ มีทัณฑฆาตบวกกับพยัญชนะนะคะ นี่ต้องบวกกัน2อันนี้นะ ถึงจะเรียกว่าตัวการันนะคะ อย่างเช่นเราจะยกตัวอย่างนี้ค่ะ แพทย์ วันจันทร์ บริสุทธิ์ เห็นไหมคะ เหล่านี้นะคะก็คือคำที่มีตัวการันค่ะ แต่ว่าเขานะคะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปนะคะ ลักษณะเหล่านี้นะคะนั่นก็คือ อันแรกนะคะ เป็นคำที่มีตัวการันเป็นพยัญชนะเพียงตัวเดียวนะคะ ตัวเดียวคือตรงไหนก็คือ ตรงนี้นั่นเองค่ะคำนี้นะคะอย่างที่อ่านไปค่ะ อ่านว่าแพทย์ แพทย์นะคะ เราจะอ่านถึงแค่ตัวทอทหารนะคะ แพทย์ก็คือหมอนั่นเองค่ะ ทีนี้คะเรามาดูกันที่คำว่าวันจันทร์ วันจันทร์คำนี้ค่ะ คำนี้นะคะเป็นประเภทเป็นลักษณะที่2นะคะ ก็คือ คำที่มีตัวการันเป็นพยัญชนะ มากกว่า1ตัวนะคะ ในอันนี้มีกี่ตัวเอ่ย มีทั้งหมด2ตัวนะคะ ก็คือตัวทอทหารแล้วก็รอเรือนะคะ เราจะอ่านถึงแค่ตัวนอหนูที่เป็นตัวสะกดตรงนี้เท่านั้นนะคะ ก็คือวันจันทร์ วันจันทร์ ประเภทที่3หรือลักษณะที่3ก็คือ เป็นคำที่มีตัวการันนะคะ เป็นพยัญชนะและสระนั่นเองค่ะ ตัวการันอยู่ตรงไหนคะ คำคำนี้นะคะ ตัวการันอยู่ตรงนี้ค่ะนี่นะคะ เห็นไหมคะว่ามีสระอินะคะ แล้วก็มีทัณฑฆาตอยู่ด้านบน มากดเสียงของทอธงแล้วก็สระอิเอาไว้นะคะคำคำนี้ก็เลยอ่านว่าบริสุทธิ์ บริสุทธิ์นะคะ อ่านถึงแค่ตัวนี้ค่ะ ทอทหาร ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะ ลองมาอ่านประโยคกันดีกว่านะคะ มาค่ะ มาที่ประโยคแรกกันเลยนะคะ ประโยคแรกนี่ค่ะ อ่านว่าอะไรคะ น้องนั่งเล่นคอมพิวเตอร์ น้องนั่งเล่นคอมพิวเตอร์นะคะ คำคำนี้นะคะ ก็จะมีตัวการันอยู่ตรงไหนเอ่ย ตัวการันนะคะจะอยู่ตรงนี้ค่ะคำว่าคอมพิวเตอร์นะคะอยู่ตรงคำว่า นี่คำว่าเตอร์นะคะ ตัวการันก็คือรอเรือนั่นเองค่ะรอเรือแล้วก็ทัณฑฆาตนะคะเราจะไม่อ่านออกเสียงว่าคอมพิวเตอร์ระนะคะเราจะอ่านแค่เตอร์แค่นั้นคอมพิวเตอร์แค่นั้นนะคะ มาประโยคที่2ค่ะ ประโยคนี้ เราจะอ่านว่า หวานกำลังดูรายการในโทรทัศน์ หวานกำลังดูรายการในโทรทัศน์ ตรงไหนที่เป็นคำที่มีตัวการันคะ ตัวนี้นั่นเองนี่นะคะ โทรทัศน์ โทรทัศน์นะคะเราจะไม่อ่านตัวอะไรคะ ตัวนอหนูค่ะเราจะไม่อ่านเป็นโทรทัศนะอะไรแบบนี้นะคะเราไม่อ่านเนาะเราจะอ่านถึงแค่ตัวสอศาลาแค่นั้นค่ะอ่านว่าหวานกำลังดูรายการในโทรทัศน์นะคะ เก่งมากๆเลยนะคะใครที่อ่านถูกต้องทั้งหมดนะ มาค่ะไปต่อกัน มาที่ประโยคนี้เลยค่ะ อ่านว่าอะไรคะ พี่อ่านหนังสือเรื่องรามเกียรติ์ พี่อ่านหนังสือเรื่องรามเกียรติ์ คำที่มีตัวการันอยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงนี้ค่ะคำว่ารามเกียรติ์นั่นเองนะคะนี่ ตัวการันคือตัวไหนคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะมีทั้งพยัญชนะนี่ต่อเต่าแล้วก็สระแล้วก็ทันทฆาตนะคะ ต่อไปค่ะ ประโยคนี้ค่ะ โก้และเหมียวชอบวิชาวิทยาศาสตร์ โก้และเหมียวชอบวิชาวิทยาศาสตร์ ตัวการันอยู่ตรงไหนคะตัวการัน ตัวการันก็จะอยู่ตรงนี้นะคะอยู่ตรงคำว่าวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวการันทั้งสองตัวเลยนี่นะคะก็คือตัว ต่อเต่าแล้วก็รอเรือนะคะมีไม้ทันฑฆาตมาด้วยนี่นะคะ อ่านกันได้ใช่ไหมคะ เรานะคะได้ทบทวนไปแล้วนะว่าคำที่มีตัวการันเนี่ยอ่านยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันที่เรื่องที่จะเรียนกันในวันนี้ค่ะ เรานะคะจะเรียนเรื่องของอักษรย่อและคำย่อนะคะ ถ้าดูจากสไลด์นะคะเราจะเห็นได้ว่าจากคำว่าชั่วโมง แล้วมันเหลือแค่นี้เองอะชอช้างกับมอม้าแถมมีนี่ด้วยนะคะ มหัพภาคนะคะ หรือว่าจุดมาด้วย อักษรย่อหรือคำย่อนะคะ ก็ตามชื่อเลยค่ะ คือเขาจะย่อคำนะคะ ให้มีขนาดสั้นลงค่ะ เพื่อให้เรานะคะ ประหยัดพื้นที่ในการเขียนนะคะ โดยเขานะคะจะย่อค่ะ ย่อคำลงให้เหลือเท่านี้ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเพิ่มตัว มหัพภาคลงมานะคะ เป็นเครื่องหมายนะคะ เพิ่มลงไปนะคะ เพื่อให้กลายเป็นอักษรย่อหรือคำย่อนะคะ เรานะคะจะไม่แยกเขาออกจากกันนะ ถ้าเกิดว่ามีอักษรย่อหรือคำย่อเมื่อไหร่นะคะ จะต้องมีตัวมหัพภาคนี้นะคะ อยู่ด้วยเสมอนะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าการอ่านออกเสียงอักษรย่อเนี่ยเป็นยังไง ถ้าเราดูตามคำต่างๆเหล่านี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่า เขานะคะอ่านอักษรย่อแบบคำเต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะ ต่อจุด ตรงนี้นะคะ ย่อมาจากคำว่าตำบลค่ะ ตำบลนะคะ ตำบล ตรงนี้เห็นไหมคะว่านี่ก็คือคำอ่านของเขาเลยค่ะ เขาก็จะอ่านตามคำนี้ไปเลย เห็นไหมคะ จะไม่มีการอ่านว่าต่อจุด เราจะไม่อ่านแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ นี่เป็นชื่อเดือนเดือนหนึ่งนะคะ ก็คือกุมภาพันธ์ กุมภาพันธ์นะคะ คำอ่านของเขาก็จะตามนี้เลยค่ะ ตามคำเต็มนะคะ จะไม่อ่านว่ากอจุด พอจุดเด็ดขาดนะคะ ต่อไปค่ะ คำนี้ค่ะ อ่านว่าไปรษณีย์ ไปรษณีย์ อ่านเต็มไปเลยเห็นไหมคะ มาที่คำนี้ค่ะ นี่นะคะ คำนี้ก็คืออ่านว่า ผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนนะ ปกติบางทีเราอาจจะพูดว่าผอ.ผอ.นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องอ่านเป็นคำเต็มนะ ก็คือผู้อำนวยการนะคะ อันนี้ก็จะมีคำว่าโรงเรียนเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ แต่ทีนี้นะคะ สิ่งที่เรานะคะจะต้องระวังมากๆเลยก็คือ บางครั้งค่ะ อักษรย่อเนี่ยจะใช้ เหมือนกัน เพียงแต่ว่าความหมายเนี่ยต่างกันนะคะ อย่างรอเรือรอเรือจุดนะคะ เราจะสามารถแบ่งความหมายออกเป็น2ความหมายนะคะ ตามนี้เลยก็คือโรงเรียนกับโรงแรม แต่ว่าเราจะสามารถสังเกตได้ยังไงล่ะว่าคำคำนี้มันจะหมายความว่าอะไร สิ่งสำคัญนะคะ เราจะต้องดูข้อความ รอบๆอักษรย่อค่ะ โรงเรียนนะคะ คือสถานที่ที่เราเนี่ยไปเรียนหนังสือนะ แต่ว่าโรงแรมเนี่ยมันคือสถานที่ที่เราเนี่ยไปพักผ่อนนะคะ เวลาวันหยุดไปเที่ยวอะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นเราจะต้องสังเกตดีๆว่าข้อความที่อยู่รอบๆอักษรย่อเนี่ยกำลังพูดถึงเรื่องอะไรนะคะ อย่างอันนี้ค่ะ เขาบอกว่าเราดูมันที่ ข้อความด้านหลังเลยนะบอกว่าของฉัน เลิกเรียนตอนบ่าย 3:30 ถ้าเราสังเกตมันมีคำว่าเรียนแล้ว ดังนั้น ตรงนี้นะคะก็ควรจะอ่านว่าโรงเรียนนะคะโรงเรียนถ้าอ่านมาเลยก็คือโรงเรียนของฉันเลิกเรียนตอนบ่าย 3:30 นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นประโยคที่2ตรงนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่ามีคำว่าไปพัก มีคำว่าไปพักนะตอนไปหัวหิน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวถูกไหมคะดังนั้นนะคะเราก็จะสามารถคิดได้ว่าอ๋อ น่าจะหมายถึงโรงแรมแหละเพราะว่าเราคงไม่ได้ไปพักที่โรงเรียนหรอกใช่ไหม ตรงนี้นะคะก็จะอ่านเป็นโรงแรมที่ฉันไปพักตอนไปหัวหินสวยมากค่ะ เราจะต้องระวังนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวอักษรย่อที่มีอักษรย่อแบบนี้แล้วก็มีความหมายหลากหลายเนี่ยไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะคะเราจะต้องดูข้อความรอบๆให้ดีค่ะว่าเขากำลังพูดถึงเรื่องอะไร นอกจากอักษรย่อแล้วนะคะเรายังมีนี่ค่ะ คำย่อด้วยค่ะคำย่อนะคะก็คือเหมือนกับว่าตัดคำส่วนใดส่วนหนึ่งออกไปค่ะอาจจะเหลือเอาไว้ตรงคำต้นๆนะคะอย่างเช่นคำนี้ค่ะ คำนี้นะคะก็คือสันธานสันธาน เช่นพวกคำว่าและ นะคะคำว่าเพราะอย่างนี้นะคะที่เราเรียกกันว่าคำสันธานนะเอาไว้เชื่อมข้อความเชื่อมประโยคนะคะสันธานเห็นไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำเต็มของเขามันจะเป็นคำนี้นะคะ แต่ว่าเขาตัดตรง พยางค์ ที่2ออกไปนะคะจนเหลือเพียงแค่พยางค์แรกแล้วก็เติมจุดหรือมหัพภาคลงไปนะคะก็จะเป็นคำย่อแหละแต่ว่าเรานะคะก็ยังจะต้องอ่านเหมือนเดิมนะอ่านว่าสันธาน ลักษณะแบบนี้นะคะเราจะเห็นได้ในพจนานุกรมนะคะเพราะว่าเขาจะต้องบอกเราว่าคำเหล่านี้เป็นชนิดคำไหนนะคะต่อไปค่ะคำที่2คำว่าโทรโทรนะคะโทรอันนี้ก็ย่อมาจากโทรศัพท์ค่ะ เราจะตัดคำว่าศัพท์ออกไปนะคะก็จะเหลือแค่ พยางค์ตัวหน้าแล้วก็เติมจุดหรือมหัพภาคลงไปนะคะยังอ่านเหมือนเดิมเลยโทรศัพท์นะคะเพียงแต่ว่าเราก็จะย่อคำนะคะให้มันสั้นลง ทีนี้เรานะคะรู้จักกันไปแล้วทั้งอักษรย่อคำย่อนะคะอย่าลืมนะคะว่าเวลาอ่านออกเสียงต้องอ่านคำเต็มนะ เรานะคะลองมาอ่านประโยคที่มีอักษรย่อนะคะกันดีกว่าค่ะ มาที่ประโยคนี้เลยค่ะ อ่านว่าผมชื่อเด็กชายเก่งกาจยอดดีผมชื่อเด็กชายเก่งกาจยอดดี อักษรย่ออยู่ตรงไหนคะ เราสามารถสังเกตได้เลยนะเพราะว่าตรงอักษรย่อเนี่ยก็จะมีมหัพภาคอยู่เสมอนะคะตรงนี้นะคะก็จะย่อมาจากคำว่าเด็กชายนั่นเองนะคะ เราน่าจะได้เจอกันบ่อยๆเนอะเพราะว่าเราก็จะต้องเขียนชื่อนะคะของเราลงไปเวลาที่เราส่งสมุดการบ้านอะไรแบบนี้นะคะ มาดูกันที่ประโยคที่2ค่ะ อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าแม่เกิดเดือนเมษายน แม่เกิดเดือนเมษายน ตรงนี้นะคะเราจะสามารถเห็นอักษรย่อได้จากตรงไหนคะ ตรงนี้นะคะนี่เลยคำนี้นะคะย่อมาจากคำว่า เม ษา ยนนะคะเป็นเดือนเดือนหนึ่งเนอะเป็นเดือนที่จะมีวันสงกรานต์ด้วยนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะสังเกตได้ว่ายังไงก็ยังมีมหัพภาคอยู่เสมอนะแล้วเขาก็จะตัดย่อมาจากตรงนี้นะคะแล้วก็ย่อมาจากตรงนี้นี่ยอยักษ์ แล้วก็คำว่าเมที่เป็นพยางค์แรกนะคะไปต่อค่ะ มานี่ค่ะตรงนี้เลยประโยคนี้เลย อ่านว่าอะไรคะ อันนี้อ่านว่าพ่อของเขาเป็นเสนาธิการนะคะพ่อของเขาเป็นเสนาธิการ ตรงนี้นะคะจะเรียกว่าเป็นคำย่อนะคะเพราะว่าคำจริงๆของเขาแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เสนาธิการนะคะ เสนาธิการนะคะเป็นตำแหน่งหนึ่งนะคะในอาชีพทหารนะคะทีนี้เวลาที่เราย่อเห็นไหมคะเขาจะย่อตรงนี้ค่ะแล้วก็จะรวมตรงนี้มาด้วยแล้วก็เพิ่มมหัพภาคลงไปนะคะมหัพภาคก็คือ จุดนั่นเองทีนี้ต่อไปค่ะ ประโยคนี้อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าพ่อมีประชุมตอน9นาฬิกา พ่อมีประชุมตอน9นาฬิกานะคะ คำย่อก็คืออักษรย่อนะคะก็คือ ตรงนี้ค่ะย่อมาจากอะไรคะ ย่อมาจากคำว่านา ลิกาแบบนี้นะคะเขาก็จะตัดมาแค่ตัวนอหนูนะคะ แล้วก็เพิ่มจุดเข้าไปนะคะหรือมหัพภาคเข้าไปนะคะ พอจะเข้าใจการอ่านอักษรย่อแล้วก็คำย่อกันแล้วเนอะอย่าลืมนะคะว่าถึงแม้ว่าเขานะคะจะย่อให้สั้นลงขนาดไหนก็ตามนะคะเราก็จะไม่มีการอ่านออกเสียงแบบย่อตามเขานะคะเราจะอ่านเป็นเสียงเต็มเสมอนะการอ่านออกเสียงของอักษรย่อหรือตัวย่อต่างๆนะคะเราอ่านออกเสียงเต็มเสมอนะดังนั้นนะคะนักเรียนอาจจะต้องไปเจอคำเยอะๆอ่านหนังสือเยอะๆนะคะเพื่อให้รู้ว่า ตัวอักษรย่อตัวนี้มันคือคำว่าอะไรนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ว่าข้อความรอบๆเนี่ยก็จะสามารถบอกเราได้เหมือนกันนะคะว่าสิ่งนี้ตัวอักษรย่อตัวเนี้ยกำลังพูดถึงเรื่องอะไรแล้วมันย่อมาจากอะไรนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กลับไปทบทวนกันบ่อยๆ ฝึกฝนเยอะๆค่ะ จะได้อ่านได้คล่องแคล่วขึ้นค่ะ วันนี้ครูแพรวนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education